เพื่อนๆครับเพื่อนๆเคยมีปัญหาอย่างนี้หรือเปล่าลงรองพื้นลงอย่างไรไม่เนียนสักทีใต้ตาลงกี่ทีซอกจมูกลงทุกครั้งเป็นคราบทุกทีเลยแล้วเราจะลงยังไงดีล่ะวันนี้นะครับผมก็จะมีเทคนิคการลงรองพื้นแบบหนึ่งนะครับที่อยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับว่าเฮ้ยมันมีวิธีลงอย่างนี้นะและด้วยอุปกรณ์ที่มีเอกลักษณ์เป็นพิเศษนะครับที่สามารถช่วยเราลงและ blend รองพื้นได้อย่างเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะครับซึ่งเหมาะกับผู้ชายที่อยากจะแต่งหน้าหรือผู้หญิงที่อยากแต่งและดูเบาบางอย่างเป็นธรรมชาตินะครับวันนี้เราก็มีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับก็ติดตามชมกันได้เลยนะครับกับคลิปนี้นะฮะ
Sexual the night has got me love sprung. I won't stop until the sun is up. Oh yeah.
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับนายพีช peachcosmania นะครับวันนี้นะครับผมก็นำเทคนิคการลงรองพื้นดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมีอุปกรณ์มาให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับการลงรองพื้นซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยคาดว่าเพื่อนๆอาจจะได้เคยเห็นเคยสัมผัสหรือเคยรู้จักกันมาบ้างแล้วและอุปกรณ์ตัวนี้คืออะไรนั้นเราก็ไปดูกันเลยนี่เลยครับ issie Magic Blender นะครับ ซึ่งไอตัวฟองน้ำรูปไข่ issie Magic Blender ตัวนี้เนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ตามบูธนะครับซึ่งแน่นอนว่าไม่มีตามวัตสันนะฮะราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทสำหรับผมแล้วมันคุ้มมากกับผลที่มันได้เนื่องจากว่าไอตัวฟองน้ำเนี่ยมีความละเอียดมากแล้วเวลาเป็นรองพื้นมันคือมันจะเนียนเข้าไปกับผิวได้อย่างจริงๆแล้วเป็น skin ของเรานะฮะเหมือนกับว่าเราลงรองพื้นด้วยฟองน้ำเนี่ยเหมือนเป็นการลงเพื่อโชว์ผิวของเราขึ้นมานะฮะมันจะให้ความที่ไม่มัน ไม่หนา ไม่หนักจนเกินไปนะครับที่ผมได้พิสูจน์แล้วลองเอ่อได้ใช้มานะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาลงรองพื้นให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับเราก็ไปดูกันดีกว่านะฮะว่าเทคนิคการลงรองพื้นไอตัวฟองน้ำเนี่ยเราใช้กันยังไงนะครับแล้วก็ไปลองดูกับคลิปนี้นะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่บ้านเราก็สบายๆแล้วก็ไม่ต้องการปกปิดอะไรมากมายใช่ไหมเราก็จะขอใช้รองพื้น นาเชีย Glow นะครับซึ่งไอตัวรองพื้นนาเชีย Glow ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่า เป็นรองพื้นที่เป็นให้การปกปิดระดับ sheer คือระดับที่ เบาๆอะครับถึงระดับปานกลางนะครับมันจะไม่ได้ปกปิดอะไรเป๊ะเวอร์นะฮะแต่ว่ามันก็ให้ความ glow ที่ดูแล้วแบบว่าหน้ามันจะดูผ่องออกมานะฮะซึ่งเราก็มาลงกันด้วยฟองน้ำไข่อันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนจะมีวิธีลงที่แตกต่างกันมากนะคะซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ย จะบีบไอตัวรองพื้นเนี่ยลงที่ฝ่ามือก่อนครับหลังมือไม่ใช่ฝ่ามือ นะจ๊ะแล้วเราก็เอาฟองน้ำเนี่ยแหละแถบลงไปนะครับ แล้วเราก็แต้มลงไปฮะ อย่างนี้ เอ่อในหลายๆคนนะครับจะ ใช้วิธีลงแตกต่างกันนะฮะ เช่นบางคนเนี่ยอาจจะใช้ด้านตูดอะเกลี่ยเลย แต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ชอบใช้ด้านตูดเกลี่ยฮะ เพราะมันรู้สึกว่า ไม่ชอบอะเราชอบอะไรที่แบบว่า smooth มากขึ้น เราก็จะใช้ด้านข้างตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นนูนๆตรงนี้เกลี่ยออก นี่ มันก็จะช่วย smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนใต้ตานะครับกับไอ้ตรงช่วงร่องจมูกเนี่ยเราก็จะมีวิธีลงด้วย ปลายของไข่นะครับ ปลายไข่ เนาะเราก็จะมาแต้มที่ลงที่รองพื้นหน่อยนะฮะแล้วเราก็จะมาลงที่ใต้ตากัน นะจ๊ะ รวมถึงบนหัวตาก็สามารถลงได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยมันจะให้การที่เบาบางแล้วมันจะไม่เป็นคราบแล้วมันก็จะไม่แตกระหว่างวันด้วยนะครับเอาล่ะลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับหน้าดู เนียนมากยิ่งขึ้นไหมนะจ๊ะซึ่งในตัว Nature Glow Effect ของมันเนี่ยมันจะสังเกตได้เลยว่าหน้าเราจะดู glow ขึ้นนิดนึงนะครับซึ่งอันนี้เราลงฟองน้ำมันก็จะให้การปกปิดในระดับที่เป็น medium coverage นะฮะมันจะไม่ปกปิดแบบมากจนเกินไปนะครับแต่ก็ยังดูที่เป็นผิวของเราอยู่นะคะคือเหมือนกับว่าเป็นรองพื้นที่โชว์ skin ของเราด้วยนะครับเอาละครับโดยสรุปนะครับไอตัวเจ้าฟองน้ำไข่ตัวนี้เนี่ยเวลาเราลงรองพื้นบนใบหน้ามันจะช่วยในการดูดซับความมันบนใบหน้ารวมถึงช่วยดูดซับรองพื้นที่ส่วนเกินออกไปได้ด้วยนะครับก็มันจะให้หน้าที่ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติดู matte ดูไม่เงาดูไม่เวอร์จนเกินไปและที่สำคัญดูไม่ลอยด้วยนะครับก็เหมาะกับผู้ชายที่ต้องการจะมาลองแต่งหน้าหรือว่าผู้หญิงที่อยากได้ใบหน้าที่ดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถใช้เจ้าไข่ตัวนี้ได้ครับซึ่งมีข้อดีแล้วมันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งด้วยกันก็คือราคาที่แพงขึ้นมาจากของอเมริกาแต่คุณภาพมันก็ดีกว่าด้วยนะฮะแล้วก็มันจะกินรองพื้นหรือว่ากิน foundation เข้าไปเวลาเราลงนะฮะซึ่งมันจะทำให้ต้องใช้ปริมาณ foundation หรือว่าใช้ปริมาณรองพื้นก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นการประกอบการตัดสินใจการซื้อ
ซึ่งผมไม่
issie Magic Blender ให้แก่เพื่อนๆและที่สำคัญถ้าใครอยากจะติดตามผมหรืออยากพูดคุยกับผมมากยิ่งขึ้นเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาได้นะครับที่
และนะครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช peachcosmania นะครับซึ่งก็เป็น Fanpage ผมเองนะครับยังไงก็ฝากมาไลค์กันด้วยนะฮะเย้ ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายไซโยนาระ
Heart is a dancer, beating like a disco drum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 .